ไม่ขายมีกว่ามา อันนี้เอาไม่ขายมีร้อยเดียว เพราะตอนนี้เอาไม่ขายมีร้อยเดียวร้อยบาท วันนี้ เอาไม่ขายมี มัน
ไม่เป็นไร ไหน ร้อนไหมร้อนหน่อยหน่อยนะ Not จริงเลยอะมาแบบ free flow อะ Free flow
เป็นยังไง
No photo.
จะ ขออนุญาตพูดจากเอกสารนะคือเป็นการถ่ายทอดจากเอกสารนะฮะ ก็คือพระอุโบสถส่วนนี้เป็นพระอุโบสถเครื่องปูนก็คือก่ออิฐถือปูน และภายในมีจิตรกรรมซึ่งจิตรกรรมข้างในเนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่าเป็นจิตรกรรมสมัยหลังพุกาม อันแรกเลยก็คือการเริ่มมีการใช้สีเขียว และก็สีน้ำเงินเข้ามานะ และลักษณะถ้าเพดานเนี่ยรูปดาวเพดานถ้าเป็นพุกามแท้อย่างที่เราเห็นมาก็จะเป็นรูปวงกลม อาจจะเป็นกลมใหญ่แล้วก็มีข้างในซ้อนไปด้วยลายวงกลมเล็กๆนะแต่นี่จะเห็นว่าเพดานทำเป็นดาวเป็นรูปดอกไม้เลยนะลักษณะดาวเพดานแบบดอกไม้แบบเนี้ย เป็นอิทธิพลของศิลปะในสมัยหลังก็คือในสมัยยองยา ลักษณะของดาวเพดานที่เป็นดอกไม้เนี่ย เป็นวัฒนธรรมที่รับมาจากพวกชาวยวนหรือโยนก นะถ้าเราไปเที่ยววัดอุโมงค์จังหวัดเชียงใหม่จะเห็นดาวเพดานที่เป็นแบบนี้เลยเนี่ยเห็นไหมเป็นแบบลักษณะขออนุญาตชี้ตรงนี้นะเนี่ยดาวเพดานจะเป็นลักษณะเป็นดาวเพดานแบบนี้เป็นดอกไม้แล้วเดี๋ยวถ้าเราไปดูที่เมืองอมรปุระเมืองสกายจะเห็นว่าเพดานจะเป็นรูปดอกไม้แบบนี้นะเป็นราชวงศ์ในสมัยหลังนะ แต่การเขียนเรื่องของการเขียนก็ยังเป็นแบบเดิมก็คือเนี่ยเป็นช่องสี่เหลี่ยมช่องสี่เหลี่ยมช่องสี่เหลี่ยม แล้วก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับพระอดีตพุทธเจ้าต่างๆองค์ต่างๆนะ และเราหันไปมองด้านหลังจะเห็นอิทธิพลของการนุ่งผ้า นะทั้งเป็น สามัญชนเป็นอะไรต่างๆพระพุทธรูปที่นั่งข้างบนนะที่เนี่ยอย่างรูปพระพุทธรูปที่นั่งตรงนี้ องค์นี้นะข้างล่างองค์นี้ เนี่ยองค์นี้ลงไปนะข้างล่างนะ เห็นไหม องค์นี้หมายถึงองค์นี้นะจะเห็นว่าขอบจีวรเจาะเป็นร่อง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 แล้วก็ติเจาะเป็นแบบนั้นนะ เป็นรูปแบบ ของสมัยยองยาถ้าเป็นพระพุทธรูปเป็นประติมากรรมจากนั้นก็จะประดับด้วยกระจกสี เป็นกระจกสีไปตามขอบสังฆาฏิพวกนี้นะอันภาพจิตรกรรมพวกนี้ยืนยันชัดเจนจากรูปแบบศิลปะว่าเป็นสมัยหลังพุกาม ก็คือในสมัยราชวงศ์ยองยางนะ พูดอย่างนี้หลายคนไม่เข้าใจอะไรว่ายองยางก็คือหลังพุกามไปประเดี๋ยวขากลับพรุ่งนี้จะสรุปว่าหลังจากพุกามแตก นะวัฒนธรรมในพม่าเป็นมาอย่างไรแล้วก็ไปเกิดเป็นราชวงศ์ใหม่คือราชวงศ์ตองอู โดยมังคยีโยหรือมังกินโย ซึ่งเป็นพ่อของมังตราก็คือตะเบงชเวตี้ราชวงศ์นี้แหละที่เกิดศึกกับกรุงศรีอยุธยาพุกามนี้ยังไม่มีศึกกับอยุธยาอยุธยายังไม่มีนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเล่าถึงประวัติของราชวงศ์นี้และได้พัฒนาจากราชวงศ์ตองอูไปสู่ราชวงศ์ยองยาง ก็คือพระเจ้ายองยางคนหนึ่งนะซึ่งเดิมชื่อติสา เป็นลูกพระโอรสองค์ที่5ของบุเรงนองกับพระสนม และในที่สุดก็ได้ปราบดาภิเษกยึดราชสมบัติยึดราชบัลลังก์จากพี่ต่างแม่กันก็คือนันทบุเรงเข้าใจไหมแล้วก็ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้ายองยาง ถือว่าเป็นราชวงศ์ยองยาง รูปแบบศิลปะ ภายหลังราชวงศ์ยองยางก็เสียให้กับพวกมอญและพวกยะไข่ยกกำลังไปตีพม่าก็หมดบทบาทไปอีก163 ปี จนเกิดเป็นราชวงศ์ใหม่โดย หัวหน้าหมู่บ้านชื่ออ่องใจยะหมู่บ้านชเวโบนะรวบรวมชาวพม่ามาสู้กับมอญและยะไข่ตียึดเมืองอังวะขึ้นมาได้คนเลยยกอ่องใจยะขึ้นเป็นเจ้าชื่ออลองพญา เป็นราชวงศ์คองบองราชวงศ์สุดท้ายที่ทำให้กรุงศรีอยุธยานั้นแตกนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพูดถึงประวัติพวกนั้นนะ อ่ะนี่ก็คือรูปแบบศิลปะงานเพนติ้งงานเขียนต่างๆพระพุทธรูปข้างในนี่ก็เป็นพระพุทธรูปสมัยหลังพุกามเมื่อกี้เล่าถึงพระสมัยพุกามแล้วใช่ไหมพระพุกามน่าจะหวานก็คือคางนี่เหมือนทำจากเกาหลีคือคางแหลม นะแหลมแล้วก็วกขึ้นยังไงนะเหมือนคางผู้หญิงที่แหลมแล้วก็ กระดกขึ้นหน่อยนะปลายเชิดจมูกนี่จะแหลมมากปลายจมูกจะชี้แหลมลงมามากนั่นเป็นสมัยพุกามส่วนองค์นี้เป็นสมัยหลังพุกามพระมองตรง ครับแหลมมากนะพระเนตรก็เหลือกมองอย่างนี้ ลักษณะพุทธศิลป์ของพระพุทธรูปแบบพุกามและหลังพุกามเนี่ยเดี๋ยวเราจะดูดีที่สุดเลยผมเก็บเป็นวัดสุดท้ายเลยก็คือวิหารอนันทะที่นั่น นะเป็นมหาวิหารที่ดูใหม่เหมือนเมื่อเช้าที่เราไปแล้วดูใหม่ใช่ไหมชเวซีกองอนันทะก็เหมือนกันก็ดูใหม่เพราะรัฐบาลพม่า เขาทุ่มเงินในการซ่อมเมื่อครั้งที่วัดฉลองครบรอบ900 ปีเมื่อปี 2533 อันวัดจะดูใหม่เป็นวิหารแบบเก่าแต่ดูใหม่ ทุกอย่างจะดูแบบรีทัชหมดนะแต่พระพุทธรูปที่อยู่ข้างในเป็นพระเก่า สมัย อันนี้เป็นพระอุโบสถ เป็นพระอุโบสถเพราะพระอุโบสถในของพม่าเนี่ย นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยพุกามเป็นเครื่องไม้ต้องเป็นเครื่องไม้ที่เขาเรียกว่าแบบเจ้าพม่า เจ้าก็คือมหาสังคิกะเดี๋ยวจะอยู่ในชีตจะเล่าฟังพวกนี้นะส่วนใหญ่เป็นเครื่องไม้ และจะมานิยมเครื่องปูนในสมัยหลัง เดี๋ยวที่เมืองอังวะก็จะมี หลังหนึ่งก็คือ มหาองบเยนนั่นแหละที่เมืองอังวะนั่นแหละก็คือโบสถ์ตึกเขาเรียกว่าโบสถ์ตึกนะที่วัดที่อังวะนี่ก็เหมือนกันอันนี้ก็คือโบสถ์ตึกหลังหนึ่งในเมืองพุกาม